เดิมนะครับเรามาดูกรณีที่เป็นผู้ขายบ้างจะลงบัญชีอย่างไรนะครับซึ่งผู้ขายนั้นนะครับจะไม่ได้แบ่งแยกออกมาเป็นว่าหักส่วนลดแล้วหรือยังไม่ได้หักส่วนลดนะครับจะลงตามปกติเลยนะครับเรามาดูกันนะครับตอนที่ขายก่อน ตอนที่ขายคือวันที่ห้ามกราคม ก็เดบิตด้วย ลูกหนี้นะครับ การค้า และขายสินค้านะครับจึงเครดิตด้วยขายสินค้า ด้วยมูลค่าที่ ขายออกไปนะครับก็คือ สองพัน นะครับ สองพัน ก็คือการนำหนึ่งร้อยคูณยี่สิบนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อลูกหนี้นะครับนำเงินมาจ่ายชำระหนี้ในวันที่เจ็ดมกราคม ผู้ขายจะลงบันทึกบัญชีอย่างไรครับ ก็ต้องได้รับเงินนะครับจึงเดบิตด้วยเงินสด เครดิตลูกหนี้ออกไปจึงเครดิตด้วยลูกหนี้การค้า ตัวลูกหนี้เท่าไหร่ครับเคยตั้งไว้ สองพัน ทางด้านเดบิตใช่ไหมครับล้างออกไปทั้งหมดก็คือเอามันไปไว้ทางด้านเครดิต สองพัน แต่ว่าเราจะได้รับเงินมา ไม่ครบ สองพัน เนื่องจากว่า ลูกหนี้ของเรานำเงินมาจ่ายชำระหนี้ตามที่เราจะต้องให้ส่วนลดนะครับส่วนลดที่ผู้ขายให้กับลูกหนี้ก็คือส่วนลดจ่าย ส่วนลดจ่ายจะต้องลงทางด้านเดบิตนะครับดังนั้นจึงเกิดส่วนลดจ่ายขึ้นมาอีกหนึ่งชื่อบัญชี เรามาคำนวณกันนะครับว่าผู้ขายให้ส่วนลดจ่ายเท่าไหร่นะครับเราคงทราบกันอยู่แล้วก็คือนำ สองพัน นะครับคูณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบ บาท และเราก็ทราบว่าเงินที่ผู้ขายจะได้รับก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับก็คือเงินหลังหักส่วนลดจ่ายไปแล้วนะครับนี่คือรายการค้านะครับที่ผู้ขายลงบันทึกบัญชีเมื่อผู้ซื้อนั้น นำเงินมาจ่ายชำระหนี้และผู้ขายให้ส่วนลดกับลูกค้านะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะสมมุติเหมือนเดิมว่า ในกรณีที่ ลูกค้าไม่ได้นำเงินมาจ่ายชำระหนี้ภายในระยะเวลาที่ผู้ขายเนี่ยให้ส่วนลดนั้นเป็นอย่างไรนะครับดังนั้นผมจะสมมุติว่าวันที่เจ็ด ไม่มีการเกิดขึ้น โดยจะสมมุติเพิ่มเติมไปว่า ลูกหนี้หรือลูกค้าที่เกิดจากการซื้อนั้นเขานำเงินมาจ่ายชำระหนี้ให้กับผู้ขายภายหลัง วันที่สิบห้ามกราคม ก็แปลว่าผู้ขายจะได้รับเงินเต็มๆตามมูลค่าลูกหนี้เลยเนื่องจากว่าไม่ต้องให้ส่วนลดกับลูกค้า การลงบันทึกบัญชีเป็นอย่างนี้นะครับ ผู้ขายก็จะเดบิตด้วยเงินสด ได้รับเงินสดมาเต็มๆนะครับก็คือ สองพัน นะครับ และล้างลูกหนี้ออกไปนะครับจึงเครดิตด้วยลูกหนี้ การค้านะครับ ด้วยยอด สองพัน นี่คือการลงบันทึกบัญชีนะครับ กรณีที่เป็นผู้ขายนะครับ ทั้งให้ส่วนลด เงินสดนะครับ ที่เรียกว่าส่วนลดจ่าย และก็กรณีที่ไม่ต้องให้ส่วนลดนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ กรณีที่เราเป็นผู้ซื้อนั้น เราสามารถเลือกลง ในการบันทึกซื้อเนี่ยได้สองลักษณะนะครับ แต่ในขณะที่ผู้ขายนั้นลงได้ลักษณะเดียวนะครับ คราวนี้ผมจะขอพูดนะครับ เพื่อให้เกิดความง่ายสำหรับการเรียนนะครับว่าโดยปกติแล้วนะครับ กรณีที่เราเป็นผู้ซื้อนั้นมักจะลงด้วยราคาที่ไม่หักส่วนลดก็คือ เวลาซื้อนะครับ ก็จะลงบันทึกบัญชีตามวิธีแบบนี้ครับ เมื่อซื้อก็ลงบันทึกเต็มจำนวนไปเลยนะครับ มูลหนี้ที่มีอยู่ก็ลงไปให้ครบนะครับ และเมื่อจ่ายชำระหนี้ก็ ถ้าได้ส่วนลดก็ลงบันทึกบัญชีส่วนลดรับนะครับ และถ้าเกิดไม่ได้ ส่วนลดก็ลงบันทึกบัญชีแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้นิยมกันมากเท่ากับวิธีที่หนึ่งนะครับ